สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม P.Pattaya นะครับ ผมเอาความเคลื่อนไหวของเจ้าแมว กุมภาชื่อว่าชื่อกุมภานะฮะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คลอดลูกหกตัวครับคุณผู้ชมครับ น่ารักมากเลยครับลูกเขาแต่ละตัว คุณผู้ชมครับดูสิฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวครับตอนนี้กำลังแย่งกันกินนมอยู่เลยครับคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะ ได้รกตั้งหกตัวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ น่ารักมากๆเลยครับ เอามาฝากบรรดาคนรักแมวนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะตั้งชื่อให้ไงเดี๋ยวความเคลื่อนไหวมาฝากนะครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชมครับ หนูกินด้วย แม่หนูกินด้วย หนูกินด้วยอ้ำ อ้ำหมูอร่อยจัง อร่อยจัง นี่ไงนี่ไง